แหละ ตายฟรีเลย
การหาเสื้อ โดยบอกว่าถ้าใครหาเสื้อเจอ คือฆาตกร
ป้าแล้วก็ยืนข้างๆป้า แล้วก็บอกใครเจอเสื้อนะอันตรายนะมันบอกอย่างนี้ ป้าคงจำหน้าน้องสาวป้าไม่ผิดหรอก ก็ต้องบอกให้เขาเตือนความจำตัวเองนะป้าไม่ได้พูดอะไรนะ แล้วอย่าไปจุดธูปสาบานเลย ตายฟรีเลยตายฟรีเลยตายฟรีเลย
ให้ป้าแต๋นไปคิดดูดีๆว่าใครเป็นคนพูด
อันนี้แม่ยืนยันว่าเราไม่ได้พูด
เราไม่ได้พูดโอ้ใครคนเป็นพ่อเป็นแม่ใครมันจะไม่อยากเจอคนร้าย จนนี่จะ2 เดือนแล้วทำไมถึงยอมออกมาพูดชื่อลุงล่ะ ก็เพราะลุงเป็นคนสุดท้ายที่ยังไม่เคลียร์
ไปตอนแรกลุงก็เลยเอาซองมาแล้วไปยื่นให้หน้าศพชมพู่นั่นแหละเหมือนยังไม่ได้เผานะรู้สึกว่านะ ยังไม่ได้เผา
ว่าเขาทำอย่างนี้สาบาน
อย่าเลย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  อย่าสาบานนะ ป้าเห็นกับตาซองสีขาวไม่ได้เปิดหรอก ลุงบอกว่า ลุงมาจากรายการนี้เขาช่วยมานะลุงบอกว่างี้ความจริงมันเป็นค่าตัวของลุงอะไรประมาณนี้แหละ แต่ลุงนะให้หลานหมดเลยซองสีขาวยื่นให้กับมือ
แม่ได้ให้เงินลุงพลไป ควักจากกระเป๋าแม่นะ ให้ลุงพลที่ท้ายรถตำรวจตอนกลางคืน เพราะตำรวจมารับน้องไปกลางคืน ให้ไป3,000แล้วลุงพลกลับมา มาทอนให้แม่2,500เพราะว่า เอ้าลุงทำไมเหลือเยอะจัง ก็ผมกินแค่แซนด์วิชกับนม ผมกินอะไรไม่ได้เลยนะ ผมใช้ไป500นะ เขาคืนให้แม่2,500นี่คือเงินแม่นะ คือเงินแม่นะ คือเงินแม่นะ คือเงินแม่นะ
กล้าสาบาน
โหกล้าสาบานได้เลยสาธุถ้าข้าพเจ้านะ